งานนี้น้ำตามาค่ะ หนุ่มโป๊ปคอมเมนต์ถึงสาวพลอยค่ะทำเป็นแฟนใจหายเลยแหละค่ะ เมื่อนางเอกมากฝีมืออย่างพลอยเฌอมาลย์ออกมาประกาศลาวงการ ทิ้งท้ายทวนในเรื่องของเรยาเป็นผลงานเรื่องสุดท้าย ในสาวพลอยเปิดเหตุผลที่เลือกตัดสินใจแบบนี้เพราะว่ารู้สึกอิ่มตัวกับการแสดงที่รับมาแล้วในทุกบทบาท แต่ถึงบอกว่าขอหยุดงานละครก็ยังคงรับภาพยนตร์อยู่ ถ้ายังมีโอกาสเพราะว่ารักการแสดง ซึ่งหลังจากที่สาวพลอยออกมาโพสต์ข้อความนี้ไปกำลังใจก็หลั่งเข้ามาเพียบค่ะ มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆ แฟนๆ ที่เป็นดารารวมถึงหนุ่มโป๊ปคนนี้ด้วยที่เข้ามาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะจ๊ะพลอยเป็นนักแสดงที่เก่งคนหนึ่งตั้งใจทำงานเป็นกำลังใจให้นะสำหรับสาวพลอยเฌอมาลย์และโป๊ปเองก็เคยร่วมงานกันในฐานะพระนางในละครเรื่องสามีตีตาเมื่อปี 2557 นั่นเองค่ะนับว่าเป็นมิตรภาพที่สวยงามจริงๆทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวพลอยด้วยค่ะ